ถ้าเฮาแยกออกนี่กรงเดียวนี่ครับผมขันได้นะครับ นกบ่มียากครับผม ลูกนกก็ยังรอเลยครับตัวนี้ครับ <laughs> นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผมนกเขาใหญ่ป่าร้อยอาจารย์ วันนี้ก็เสาร์วันอาทิตย์นะครับ อาจารย์ มาเปิดแบงค์นกคือเก่านะครับ อาจารย์เนาะ ครับมีนกเข้ามาเมื่อคืนนี้ครับอาจารย์ นกเข้ามาประมาณ2 ทุ่มอาจารย์เนาะ มีอยู่ประมาณหลายตัวอยู่อาจารย์ เดี๋ยวสิพาอาจารย์มาเบิ่งเนาะ ก็เน้นว่าอาจารย์นี่โทรมาเนาะ ได้สุโตได้สุ ท่านสุคนอาจารย์เนาะ ได้นกไปเลี้ยงกันเนาะ ราคาหลักร้อยอาจารย์เนาะ คันบ่โทรมาก็บ่ทันหมู่นะอาจารย์เนาะ คือให้ โทรมาแล้วก็ บ่เอาก็บ่เป็นหยังเนาะคือเก่าอาจารย์ ชอบตัวใดมักตัวใดก็ แอดไลน์ผมมาเนาะ ไลน์ผมก็ 0925046311 เนาะอาจารย์แอดไลน์มาเลยแล้วก็ถ่ายรูปไปเบิ่งเป็นตัวกันไปเลยอาจารย์เนาะ เอากันสดๆเลยเนาะ ว่าสิมักตัวใดเลือกเอาตัวใดก็ ง่ายๆเนาะอาจารย์เนาะ มาเบิ่งกันอาจารย์ว่ามีตัวใดเนี่ยเนาะแต่นกเขาส่วนนี้ก็มีแต่เสียงกลางเบิดเนาะ อาจารย์เป็นนกเฉลยเนาะที่ได้ไม้มันต่อได้เนาะ นกสวยๆอาจารย์เนาะแล้วก็มีลูกนกอาจารย์ ลูกนกเนี่ยไปอาจารย์เพิ่นทั้งสงขลาเนาะคู่หนึ่ง แล้วก็มีลูกนกอยู่พี่อีกตัวหนึ่งอาจารย์เนาะ ลูกนกสามตัวเนาะอาจารย์เพิ่นเอาไป ใช่เพิ่นว่าจังไดบุเดี๋ยว จะโทรหาเนาะแล้วทักหา มีอยู่คู่หนึ่งอาจารย์ คู่หนึ่งเนาะ แต่อาจารย์ทั้งสงขลาเพิ่นเนาะ ครับลูกนกก็ ใหญ่เติบเลยล่ะ นะครับอาจารย์ ครับอาจารย์พามาเบิ่งครับผม นกดูนี่ลูกนกตัวหนึ่งครับรอๆเลยตัวหนึ่งนะครับผมตัวกลางครับ ให้เบิ่งกันสวยๆอาจารย์ตัวนี้สวยครับข้างหน้านี่ เสียงกลางตัวนี้ครับ อันนี้น้องเป็นต่อได้เองเนาะตัวนี้ครับ ตัวใหญ่ยาวครับผมใหญ่ ตัวยาวพร้อมนะครับ ตัวนี้ครับ ปีกจน ขัดหลังเลยครับผม มีลูกนกนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ กรงนี้หาตัวนะครับเนาะ ครับ อาจารย์ท่านใดก็ทักมาครับผม มาคุยกันง่ายๆครับผมผมเป็นคนง่ายๆเนาะ ต่อรองได้เบิดจ้าครับผม ผมบ่อันนี้หรอกครับ บ่คำไหนคำนั้นหรอกเนาะก็ต่อรองได้ครับนี่ ตัวนี้ก็สวยครับนี่ หน้าขาวๆนี่ครับ ลายน้อยๆครับ ลายสนับปีกน้อยๆ ทีๆ นี่ครับ ลูกนกครับผม รอๆ อีกตัวหนึ่งครับ ท่านใดสนใจลูกนกที่ทักมาคลิปก่อนนะครับ ก็นี่ครับผม นะ ลูกนกครับ กำลังรอๆ เลยครับผม สุดตัวเนาะ ลายสวยๆ สุดตัวครับผม นะครับ ตัวนั้นนะครับ พึ่งคออยู่นะครับนะ นกเพิ่นได้มาเป็นเดือน 2 เดือนแล้วนะครับเนาะ บ่แม่นนกใหม่นะครับ ใส่กรงรวมไว้นี่ตัวนี้กัน นี่ครับ นี่ หันหลังอยู่นี่ครับ นี่ตัวที่สวยครับอาจารย์ แล้วสิพามาเบิ่งอีกกรงหนึ่งครับ นี่ครับอาจารย์เนาะ ตัวนี้คือจั่งหัวขาวๆ ตัวนี้ครับ นี่เป็นคิ้วขาวนะครับ ไหนเนาะ นี่ ตัวนี้ครับ นี่ กินอีเกื้องอยู่นี่ครับ นกตัวนี้ครับผม อยู่ข้างตาข้างนี้ครับ นี่ครับ เป็นขาวๆ ครับผม กรงนี้ก็สองตัวครับ นี่ก็ลายสวยครับผม นกก็ไปจากนี่ก็คือขันเบิดนะครับผม ผมแยกออกเอาไว้เลี้ยงเอง แล้วก็น้องเอาไว้เลี้ยงก็คนละตัวนะครับ สามตัวเนาะ ก็ซุ่มเอาคือกันนะครับ เพิ่นก็จับออกไป ขันเสีย ปล่อยเสียงเต็มที่แล้วครับ ตัวนั้นครับ ถ้าไผอยากได้ก็ได้เนาะครับเนาะ น้องเพิ่นหลานเลี้ยงไว้ครับ ที่มาจอบเอามื้อนั้นละนะครับผม ก็ขันเรียกเต็มที่แล้วครับผม 2-3 มื้อเนาะ เพราะว่านกอยู่ในกรงรวมมันหลายเดือนนะครับ แล้วก็หนึ่งมาละหลายเดือน พอแยกออกปุ๊บนี่ขันเลยครับ เล่นเลยครับ นกเนาะ บ่ยากครับนก เพราะว่ามันอยู่ในกรงรวมเป็นเดือน 2 เดือน 3 เดือนซี้นะครับ ถ้าเฮาแยกออกนี่ กรงเดียวนี่ครับผม ขันได้นะครับ นกบ่มียากครับผม ลูกนกก็ยังรอเลยครับตัวนี้ครับ <laughs> นะครับผม ก็ทักทายกันเข้ามาครับอาจารย์เนาะ อยากได้ตัวใดจั่งใดก็คุยกันครับ แอดไลน์มาผมก็สิถ่ายเบิ่ง เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ ผมก็แยกออกให้เนาะ นะครับ เดี๋ยวตัวสวยๆรอๆครับผม นี่นะครับอาจารย์เนาะ ท่านใดสนใจก็คือผมว่านั่นแหละครับ สามารถทักถามกันได้ บ่เอาก็บ่เป็นหยังครับอาจารย์ แอดไลน์มาเนาะ บ่เป็นหยังครับผม สอบถามกันได้เนาะ มือใหม่ เซียนใหม่ เซียนเก่าเนาะ บ่ว่ากันอาจารย์เนาะ ส่วนหลายก็สิเป็นเซียนใหม่นะครับ อาจารย์เอานกไปเลี้ยงเนาะ เอานกใหม่ๆไปเลี้ยงนี่ก็ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่านกมันขันอยู่แล้วล่ะครับผมเนาะ สัญชาตญาณของนกก็คือขันอยู่แล้วนะครับ บ่มีว่าสิบ่ขันนะครับ <laughs> นกเนาะ สัญชาตญาณของนกนะครับ พอเขาคุ้นเคยกับเฮาแล้ว เพิ่นก็สิขันเนาะ เชื่อใจว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังแล้ว มันก็สิขันนกนะครับ บ่แม่นว่าไปใจฮ้อนนะครับ นี่ครับ นกใหม่นะครับ ท่านใดสนใจลูกนกก็มีอยู่ตัวหนึ่งครับ กรงนี้ครับ ตัวนี้ สองตัวนี่ก็อาจารย์ทั้งสงขลานะครับเนาะ ครับ นกสวยๆทั้งนั้นนะครับ เอามาเมื่อคืนนี้ครับผม ก็เอาข้าวเอาน้ำมากินเรียบร้อยครับ ใส่กล่องมานะครับผม โอ้ ตัวนี้สวยครับอาจารย์ เดี๋ยวจะให้เบิ่งคักๆ อาจารย์ ตัวหัวอีเกิ้งนี่ครับ หัวไหล่สีขาวแฮงครับผม นี่ครับ ไอ้ปีกไหล่ข้างนึงครับผม คือจั่งขาวคักแท้ ได้เบิ่งก่อน บ่ทันจับเบิ่งว่ามีทีเด็ดหรือบ่มีเลยครับอาจารย์นี่ ผมบ่ได้จับเบิ่ง มีแต่เอาใส่กรงแล้วเนาะ ผมบ่ได้เบิ่งปีกข้างนงข้างในเนาะ ว่ามีหยังแหน่นะครับ ว่ามีทีเด็ดบ่ ผมบ่ได้เบิ่งเลยครับ แต่ซุ่มไปโลด ผมบ่ได้เบิ่งครับ นี่ครับตัวนี้ หัวปีกคือขาวลามแท้ ขาวจนฮอดปีก ขาวยาวเลยครับ จนสุดปีกครับ แต่หัวไหล่จน หัวอีเกิ้งนะครับผม ขาวๆ ตัวนี้ครับ ให้เบิ่งดีดูลูก นี่ครับ หัวสิเป็นหางตานี่ครับผม นี่ครับ ขาวจนอันนี้ ปีกแบบขาวยาวนะครับ โอเคครับอาจารย์ ท่านไหนสนใจก็คือเก่านะครับผมเนาะ ก็เข้ามาทักทายกันได้ครับผม บ่เอาบ่เป็นหยังครับผม ราคาหลักร้อยเนาะ สอบถามกันได้ ราคาเหมาๆมีเบิดนะครับผม ผมบ่สนใจนะครับ <laughs> เอากันสบายๆเนาะ ท่านไหนที่เคยเอาไปจากผมก็คอมเมนต์มาว่ามันง่ายส่ำใดผมเนาะ ผมเป็นคนง่ายๆครับผม โอเคครับอาจารย์ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวมีนกใหม่ๆมาผมก็จะเอามาแบ่งอีกนะครับ เพราะว่าเพิ่นมีหลาย น้องว่า เห็นเพิ่นต่อ โอ้ ได้หลายนะครับ นกทางเมืองจันทน์เนาะ ได้หลายแล้วก็เป็นนกเชลย บ่แม่นอันนี้นะครับ 2 เดือน 3 เดือนเนาะ นะครับผม กดติดตามไว้อาจารย์ เดี๋ยวสิมีใหม่ๆมาแบ่งให้เนาะครับเนาะ โอเคครับอาจารย์ สวัสดีครับ